ใครเป็นลูกรักพระแม่รัศมีบ้างคะ กันหนึ่งคนเลยค่ะที่เป็นลูกรักพระแม่ ทุกเดือนนะคะ กันก็จะมาที่ตึกเกสรค่ะทุกคนที่จะมาไหว้ขอพรพระแม่รัศมีนั่นเองนะคะ
การมาที่นี่
ก็ไม่ยากเลยค่ะ ใครขับรถมานะคะ ก็สามารถมาจอดที่ตึกเกสรได้เลยแนะนำให้จอดที่ใต้ตึกชั้นล่างนะคะ
การแนะนำ
ทุกคนจะเป็นชั้นใต้ดินจะจอดรถสะดวกสบายมากๆเลยที่นี่นะคะ
การมา
ขอพรทุกครั้งและได้ทุกครั้งเลยค่ะ เวลาขอพรนะคะ
ค่ะ
ให้จ้องตาพระแม่ค่ะ แล้วก็ขอพรไปเลย ถ้าเปิดรูปได้เปิดอะไรได้ก็เปิดดูให้พระแม่แล้วก็เล่าให้ฟังเลยค่ะไหว้เสร็จแล้วนะคะ
พอการไหว้
ทุกคนกันก็ลงมาน่าจะเป็นชั้นสองนะคะ ถ้าจำไม่ผิดลงมาทานอาหารญี่ปุ่นแถวในเมืองทั้งทีนะคะ
มัน
เราก็จะต้องใช้เวลาอยู่ให้เต็มที่ เพราะว่าเวลามาก็คือรถติดมาก เวลากลับก็รถติดมากเหมือนกัน แล้วก็จะไปเดินช้อปปิ้งนะคะ ทุกคนส่วนอีกร้านนึงนะคะ ที่กันชอบมานะคะ ก็คือร้านนี้ค่ะทุกคนกันก็จะชอบมาทานไอศครีมนะคะครีมชาเขียวนะคะ
เป็นไอศครีม
ทุกคนด้านล่างเขาก็จะเป็นเก่าลัดนั่นเองค่ะ ทุกคนก็คือแบบอร่อยมากครั้งกันก็คือจะต้องมาร้านนี้เลยนะคะ
มากี่
ทุกคนคือแบบพอมันทานแล้วอะด้วยความที่แบบอากาศร้อนข้างนอกอะค่ะ มาทานไอศครีมอะมันจะมีความแบบเย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะคะ เป็นร้านประจำเลยที่แบบมาที่ตึกเกสรนะคะ จะต้องมาทานไอศครีมร้านนี้ค่ะ
จริงๆเมนู
ของเขามีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าการชอบเมนูนี้มากๆมาทีไรก็จะสั่งแต่เมนูนี้ที่นี่คือราคาแอบแรงนิดนึงนะคะ
ค่ะ
แต่ว่านานๆมาที่เราก็คือต้องให้รางวัลตัวเองนิดนึงมาจนน้องๆพนักงานที่นี่จำได้เลย
ค่ะ
เพราะว่าพี่คนนี้มาบ่อยมากและทุกครั้งที่มาก็จะขอน้องเขาถ่ายคลิปค่ะเกสรที่กันอยู่นะคะ
จริงๆตึก
สามารถเดินทะลุไปได้จะเดินไปไหว้พระพรหมเดินไปไหว้พระตรีมูรติก็ได้หมดเลยนะคะ ส่วนกันนะคะ
ค่ะ
ก็เดินไปทั่วเลยค่ะ ทุกคนชอบเดินมากๆ คือจะจอดรถไว้หนึ่งที่ค่ะ แล้วก็จะเดินกันไปนะคะ
เวลาทาน
ก็จะใช้ช้อนตักแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะแอบทานยากนิดนึง แต่ว่าเวลาตักตรงเส้นที่เป็นชาเขียวนะคะ ก็ตักให้โดนตัวไอศครีมด้านล่างลงไปด้วยนะคะ เขาจะมีรสชาติที่แบบทานแล้วมันจะแบบจะนัวกลมกล่อมยังไม่จบนะคะ
และ
เรายังนั่ง บี ที เอส ต่อค่ะ วันนี้เราจะไปที่ไหนต่อ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ นานๆนะคะ จะได้นั่ง บี ที เอส สักทีนะคะ จะไม่ค่อยได้ใช้บริการ เอ่อ รถ บี ที เอส สักเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็คือจะต้องแบบเอาให้คุ้มเลยกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน
ว่ากันจะไปที่ไหนต่อ ถ้าอยู่แถวในเมืองเนี่ยใช้บริการ บี ที เอส นะสะดวกสบายมากๆ กันก็จะจอดรถไว้หนึ่งที่นะคะ
เลย
แล้วก็ไปเลยค่ะทุกคน นี่เลยกันก็จะมาที่ เอ็มโพเรียม นะคะ มาที่ช็อปของ Gucci นั่นเองค่ะ วันนี้ก็คือจะมาเอาของที่สั่งกับ เอส เอ ไว้นั่นเองค่ะ ทุกคนมาถึงแล้ว เอส เอ ที่นี่ก็ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเราก็จะมี เอส เอ ที่คอยดูแลเรานั่นเอง ทุกช็อปที่ไปเราก็จะมี เอส เอ ที่คอยดูแลนะคะ ทุกคนพอเสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับมาที่พระรามสี่ค่ะ มาทานนี่เลยของโปรดของกันนะคะ นั่นคือเครปค่ะทุกคนกันก็จะทานเป็นเครปฝอยทองใส่อัลมอนด์นะคะ
ค่ะ
คือต้องบอกเลยว่าเป็นเครปที่แบบกันชอบมากๆเลย แป้งเขาคือแบบบางกรอบมาก และกันก็จะมานั่งทานกับสมูทตี้ร้านด้านหลังที่เป็นป้ายด้านหลังเห็นไหมคะทุกคนเป็นร้านของน้องสาวนะคะ
ก็จะ
ร้านโซสมูทตี้นั่นเองที่สวนเพลินมาร์เก็ตพระรามสี่นะคะ
อยู่
ทุกคนถ้าเกิดใครผ่านไปแถวนั้นนะคะ ก็สามารถแวะไปได้จะอยู่ตรงข้ามกับตึกช่องสามมารีนนท์เลยวันของการพันเหตุการณ์ไม่เกินจริงหนึ่งวันของทุกคนทำอะไรกันบ้างคะถ้าอยากติดตามกันต่อไปนะคะ
หนึ่ง
ฝาก follow ไว้ด้วยค่ะ กันก็จะมีการแนะนำแบบนี้นะคะ อีกหลายๆคลิปเลย เพราะว่าถ่ายคลิปไว้เยอะมาก เดี๋ยวจะมาลงทำคอนเทนต์ทำคลิปให้กับทุกคนได้ดูขอบคุณทุกคนที่ติดตามและขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบนะคะ